ในชีวิตประจำวันของเรา บางครั้งเราก็ตบยุงโดยไม่ได้คิด เหยียบมดเพราะไม่ทันมอง เทน้ำร้อนใส่รังปลวกเพราะรู้สึกรำคาญ หรือแม้แต่ใช้ยาเบื่อหนูโดยไม่ลังเล ใครหลายคนอาจรู้สึกว่าแค่นี้เองจะเป็นอะไรไป บางคนก็บอกว่าฆ่าสัตว์เล็กไม่น่าจะเป็นบาปใหญ่อะไร แต่คำถามที่แท้จริงก็คือ ผลกรรมจากการฆ่าสัตว์เล็กมีจริงหรือไม่ สัตว์เล็กๆ อย่างเช่นมด ยุง หนู แมลงสาบ หากเราฆ่าบ่อยๆ จะส่งผลอย่างไร ก่อนจะไปรับชมนั้น ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สัพเพสัตตา กัมมัสสกา สัตว์ทั้งหลายเป็นของตนตามกรรม วันหนึ่ง เรานั่งอยู่ที่บ้านอย่างสงบ แล้วเห็นยุงบินมาตอมแขน แล้วเราก็ตบมันจนตาย ตอนที่เราทำไม่มีใครว่า ไม่มีสิ่งข้อไหนสะดุดใจ ไม่มีใครเห็นว่าเป็นบาปใหญ่ แต่หากมองให้ลึกด้วยตาธรรม ขณะมือเราฟาดลงบนยุงนั้น มันก็คือชีวิตหนึ่งที่ดิ้นรนเอาชีวิตรอด ชีวิตที่มีภพ มีชาติ มีเวทนา เช่นเดียวกับเรา มดที่คลานอยู่ตามพื้น หนูที่หลงเข้ามาในบ้าน แมลงสาบที่เราเบ๊ปากใส่ หรือแม้แต่นกที่เรายิงเล่น ล้วนเป็นชีวิตที่ไม่ได้ขอเกิดมาเพื่อเป็นเหยื่อของใคร และมีคำถามหนึ่งที่คนมักชอบถามนักบวช ถามพระ ถามคนที่ศึกษาธรรมะก็คือ การฆ่าสัตว์เล็ก เช่น มด ยุง หนู มีผลกรรมจริงหรือไม่ หรือบางคนบอกว่า แค่นี้เอง ไม่ได้ฆ่าคนสักหน่อย จะเป็นกรรมไปได้ยังไง แต่ถ้าเราย้อนกลับมาสู่คำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านไม่เคยแยกกรรมว่าเล็กหรือใหญ่ ท่านแยกด้วยสิ่งเดียวก็คือเจตนา พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละคือกรรม ดังนั้นหากเราฆ่าสัตว์เล็กด้วยเจตนา ด้วยความโกรธ ด้วยความรังเกียจ แม้มันจะเล็กกว่าเส้นขน แต่กรรมที่เกิดขึ้นนั้นไม่เล็กเลย เคยมีโยมผู้หญิงคนหนึ่งเล่าให้พระฟังว่า หลวงพ่อคะ ดิฉันเกลียดหนูมาก อยู่บ้านก็เจอหนู ดิฉันเลยใช้ยาฆ่ามันตลอด พอเจอมันอีกก็วางกับดักแบบไม่คิด แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ฝันว่ามีหนูหลายสิบตัวกัดที่ขาดิฉัน จนฉันสะดุ้งตื่นเลยค่ะ พอตื่นมาก็ปวดขาจริงๆ บางครั้งก็ฝันซ้ำๆ แล้วพระอาจารย์ก็ตอบกลับอย่างเมตตาว่า โยม เขาอาจไม่ได้มาตามล้างแค้น แต่เขาอาจแค่ตามมาทวงความเป็นธรรม เพราะชีวิตของเขาก็เคยดิ้นรนไม่แพ้กัน กรรมไม่ใช่การลงโทษ แต่คือผลของการกระทำ บาปไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่น่ากลัวตรงที่เราชินกับมันต่างหาก เรื่องของการฆ่าสัตว์เล็กอาจดูเล็กในสายตาคน แต่ในสายตาแห่งธรรมะ นี่อาจเป็นเรื่องใหญ่ที่ค่อยๆทำให้ใจเราหยาบ และเบียดบังการเข้าถึงธรรมโดยไม่รู้ตัว ในบรรดาศีลข้อ 5 ข้อที่พุทธศาสนิกชนรักษา ก็คือข้อแรก ปาณาติปาตา เวรมณี หมายถึงการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ หรือการทำลายชีวิตใดๆก็ตาม พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในมหาวรรคว่า ผู้ใดย่อมไม่ฆ่าสัตว์ทั้งหลาย ไม่ทำร้าย ไม่ชักชวนผู้อื่นให้ฆ่า มีความกรุณาต่อสัตว์ทั้งปวง ย่อมเข้าถึงสุข คำว่าสัตว์ในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงเฉพาะสัตว์ใหญ่ แต่รวมถึงสัตว์ทุกชนิดที่มีชีวิต มีลมหายใจ แม้เป็นเพียงยุงตัวหนึ่ง หรือมดที่เราบี้โดยไม่ได้คิด ในพระอภิธรรม ได้แจกแจงเจตนาในการฆ่าไว้อย่างลึกซึ้ง ว่าโดยหลักแล้ว ปาณาติบาตจะสมบูรณ์นั้น ต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ 5 ประการ ได้แก่ 1. สัตว์นั้นมีชีวิต 2. รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต 3. เจตนาจะฆ่า 4. พยายามฆ่า 5. สัตว์นั้นตายเพราะการกระทำนั้น หากครบทั้ง 5 อย่าง ไม่ว่าสัตว์นั้นจะใหญ่หรือเล็ก บาปกรรมย่อมเกิดขึ้นทันที การฆ่าสัตว์เล็กเป็นประจำ โดยไม่รู้สึกผิด จะค่อยๆทำให้ใจเราแข็ง โดยไม่รู้ตัว เมตตาจะถดถอย ความสงสารจะลดน้อยลง และนั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสและเตือนว่า บุคคลผู้ไม่มีเมตตา ย่อมทำร้ายตนเองเสียก่อน แม้จะไม่รู้ตัว หลายคนสงสัยว่า แล้วคนที่ทำเพราะความจำเป็นล่ะ เช่น ฆ่ายุงที่ดูดเลือด หรือฆ่าหนูที่กัดข้าวของ แม้จะเป็นการกระทำเพราะความรำคาญหรือการป้องกัน แต่ถ้ามีเจตนาจะฆ่าโดยตรง ผลกรรมก็ยังเกิด แต่ถ้าใจไม่โกรธ ไม่รังเกียจ และพยายามหาทางไล่โดยไม่ทำลาย กรรมก็เบาลง หรือไม่เกิดเลย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า จิตที่เปี่ยมด้วยเมตตา ย่อมนำมาซึ่งสุข แม้จะอยู่ท่ามกลางสิ่งที่ไม่ดี การหยุดฆ่าสัตว์เล็ก คือการเริ่มต้นชีวิตที่เบา เย็น สงบ และสร้างนิสัยแห่งกรุณาไว้ในใจเรา ซึ่งไม่มีใครจะพรากมันไปได้ แม้แต่ความตาย การฆ่าสัตว์เล็ก ผลกรรมคืออะไร 1. ใจหยาบ หย่อนเมตตา การฆ่าสัตว์เล็กเป็นประจำ จะทำให้ใจค่อยๆชินกับการเบียดเบียน จากฆ่ายุงกลายเป็นฆ่าหนู ต่อไปก็อาจฆ่าสัตว์ใหญ่โดยไม่รู้สึกผิด ในทางจิตใจถือว่าเป็นการสั่งสมอกุศลเจตนา 2. ชีวิตพบกับความกลัว หวาดระแวง พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในธรรมปทะว่า บุคคลใดเบียดเบียนสัตว์อื่น ด้วยไม้หรือด้วยอาวุธ บุคคลนั้นย่อมหวาดกลัว แม้แต่ในภพหน้า 3. อาจเกิดอุปสรรคในชีวิตโดยไม่รู้ตัว บางคนฆ่าสัตว์เล็กไม่หยุด เช่น ชอบยิงนก ตบยุง เหยียบมด ชีวิตพบกับเหตุไม่คาดฝัน เช่น ป่วยเรื้อรัง เจ็บแป๊บๆ บริเวณที่เคยฆ่า หรือเกิดอุบัติเหตุจากสัตว์ เช่น รถชนหมา ตกม้า ตกวัว หรือถูกแมลงสัตว์กัดต่อย บางรายถึงขั้นฝันถึงสัตว์เหล่านั้นมาทวงกรรม หัวข้อต่อไป กรรมเก่าที่ย้อนกลับมาในชาติปัจจุบัน มีคำสอนในพระไตรปิฎกว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมเกิดตามกรรมที่ตนกระทำไว้แล้ว สัตว์บางตัวที่เราฆ่าในชาตินี้ อาจเคยเป็นญาติพี่น้องหรือเจ้ากรรมนายเวรเก่าในอดีตชาติ เมื่อเราฆ่าเขา กรรมก็ยิ่งซับซ้อน กลายเป็นเวรต่อเนื่องไม่สิ้นสุด ในชาดกเรื่องหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงเล่าว่า มีชายคนหนึ่งที่ฆ่าสัตว์เล็กตลอดชีวิต เมื่อเขาตายไปแล้วกลับต้องไปเกิดเป็นสัตว์หลายภพหลายชาติ ถูกรังแก ถูกฆ่า ถูกเบียดเบียน กลายเป็นสัตว์ชั้นต่ำที่ไม่มีโอกาสพบธรรม อย่าคิดว่าชีวิตหนึ่งไม่มีค่า เพราะสัตว์ตัวเล็กๆ ก็รักชีวิตของมันไม่ต่างจากเรา พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ใครๆก็รักชีวิต ไม่อยากตายทั้งสิ้น ผู้รู้จึงไม่ฆ่า หรือสั่งให้ฆ่า ในทางตรงข้าม แม้เพียงเรายอมปล่อยยุงสักตัว หรือมดสักตัว ใจเราก็เริ่มเป็นทานแล้ว เริ่มละจากอวิชชา และเริ่มมีโอกาสเดินเข้าสู่กระแสธรรม แม้สัตว์จะไม่มีวาจา ไม่มีการแสดงความรู้สึกอย่างมนุษย์ แต่กลไกแห่งความรู้สึกกลัว ความรักชีวิต ความเจ็บปวด ยังคงมีอยู่ในทุกชีวิต เราจะสังเกตได้ว่า แมลงสาบจะหนีเมื่อเห็นเรา มดจะย้ายรังเมื่อร้อน หนูจะร้องเมื่อถูกขัง ยุงจะบินหลบมือที่พยายามปัด ทั้งหมดนั้นเป็นเครื่องยืนยันว่า ชีวิตย่อมมีคุณค่าในตัวมันเอง แม้ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีผู้เรียกร้องความยุติธรรม กรุณาเป็นธรรมะระดับสูง เริ่มได้จากสิ่งเล็กน้อย การที่เราไม่ฆ่า แม้แต่สัตว์เล็ก คือการเริ่มต้นฝึกจิตกรุณา จิตที่เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน เข้าใจโลกตามเป็นจริง พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า กรุณาคือธรรมที่ทำให้จิตใจเย็น ใจใส และยิ่งใหญ่ และในพรหมวิหารสี่ พระองค์ได้วางกรุณาไว้เคียงคู่กับเมตตา มุทิตา และอุเบกขา ซึ่งเป็นเครื่องหมายของจิตระดับพรหม จิตที่ไม่มีเวร ไม่มีภัย และไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายอีก และหัวข้อต่อไป เจ้ากรรมนายเวรที่มองไม่เห็นกับพลังงานกรรมที่ยังไม่จาง หลายคนอาจเคยรู้สึกว่าทำไมชีวิตถึงติดขัดเรื่องเล็กๆอยู่บ่อยๆ ทำไมเจ็บปวดซ้ำซากโดยไม่มีสาเหตุ ทำไมความกลัวแปลกๆ หรือเหตุการณ์ซ้ำๆไม่จบ บางทีคำตอบอาจอยู่ในคำว่าเจ้ากรรมนายเวรที่มองไม่เห็น ซึ่งอาจไม่ใช่คนที่เราเคยทำร้าย แต่คือสัตว์เล็กๆ ที่ถูกพรากชีวิตโดยไม่ตั้งใจ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่ขอโทษหรือระลึกถึงเลย หากเคยฆ่าสัตว์โดยไม่ตั้งใจ หรือด้วยความไม่รู้ สิ่งที่สามารถทำได้ก็คือ 1. ตั้งจิตขอขมาด้วยความตั้งใจ 2. อุทิศบุญกุศลให้กับสัตว์ทุกตัวที่เคยทำให้ตาย 3. ตั้งสติและตั้งเจตนาไม่เบียดเบียนอีก 4. เพิ่มเมตตาด้วยการปล่อยสัตว์ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า บุคคลใดสำนึกผิด รู้ตัว และตั้งใจละเว้น บุคคลนั้นย่อมชำระกรรมเก่าและไม่สร้างกรรมใหม่ และสุดท้ายนี้ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อีกครั้งนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ